สวัสดีค่ะ วันนี้มาปล่อยมีดปลายแหลมนะคะ ความยาวของมีดอยู่ที่ 11 นิ้วนะคะ ใบกว้างอยู่ที่ 2.3 สันหนา 7 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มะเกลือนะคะ งานหนักๆลุยได้เลยนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะตลอดการใช้งานนะคะรับประกันให้เปลี่ยนเคมเล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ มีดทางร้านเราจะไม่มีด้ามเหล็กนะคะ ส่วนมากจะเป็นด้ามไม้มะเกลือไม้ประดู่นะคะ ที่ทำกันหลักๆนะคะเรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ หยุดฟังแม่ค้ารีวิวสักนิดนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อมีดนะคะ ขอความกรุณาอย่าสั่งมีดเล่นนะคะ เพราะว่าแม่ค้าทำมีดตามคิวของลูกค้านะคะ จะได้ไม่เสียเวลาสิทธิ์ของลูกค้าท่านอื่นนะคะ สินค้าทางร้านเราตรงปกทุกเล่มนะคะ ถ้าสินค้าไม่ตรงปก แม่ค้าจะไม่สามารถให้ลูกค้าปลายทางเปิดดูมีดได้ก่อนรับสินค้านะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านค่ะ วันนี้มาจัดโปรอยู่ที่ 600 ส่งฟรีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ